มันจะมีเพลงบางเพลงบนโลกนี้ที่ฝังหัวจำขึ้นสมองได้ทันที ถึงแม้ว่าจะเคยฟังไปแค่ 1-2 ครั้งแรก โดยทั่วไปแล้วครับ เพลงที่ฟังแล้วติดหูได้น่ารื่นรมพอๆกับน่ารำคาญเหล่านี้เนี่ย เกิดขึ้นได้จาก 2 ปัจจัยหลักๆ 1. เนื้อเพลงเด่น หรือ 2. ดนตรีเด่น ไม่ต้องเถียงกันให้เสียเวลาครับ เพราะ Seven Nation Army ของ The White Stripes คือตัวอย่างแบบหลังอย่างไม่ต้องสงสัย
They're gonna rip it off. And the message coming from my eyes says, leave it alone.
คนทั้งโลกจดจำ riff กีตาร์ของแจ็คไวท์ได้อย่างแม่นยำ สวนทางกับเนื้อเพลงที่หาคนสนใจและจดจำได้น้อยมาก โน้ต 7 ตัวของเบส และเสียงกลองที่เคาะซ้ำๆแบบเรียบง่าย พ่วงด้วยกีตาร์ distortion แซมเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะตลอดช่วงเวลาเกือบ 4 นาทีสำหรับผมแล้ว สไตล์เพลงแบบนี้แม่งเท่ชิบหาย เล่นง่ายๆ keep cool ปล่อยเซอร์ขายไอเดีย เป็น sound เท่ๆ ที่เล่นตามกันได้ทั่วโลก มันคือซิงเกิลขึ้นหิ้งแห่งทศวรรษร่วมกับเพลงอย่าง Smell Like Teen Spirit Zombie Imagine และอีกสารพัดเพลงบนโลกใบนี้ เพลงที่ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าดนตรีที่เล่นง่ายๆ เน้นเหวี่ยงใส่อารมณ์เยอะๆเนี่ยแหละ แม่งคือที่สุดของที่สุด เด็กป .3 ก็เล่นเพลงนี้ได้ครับ แต่การที่มันไม่ซับซ้อนมันไม่ได้แปลว่าเพลงเพลงนั้นไม่ดี เพราะในอีกแง่หนึ่งมันอาจจะดีมากๆเลยด้วยซ้ำซึ่งก็คงเหมือนกับที่เดฟโกรลอดีตมือกลองของเนวาน่าและ frontman ของ Foo Fighters เคยกล่าวเอาไว้ว่า เพลงฮิตที่เล่นง่ายที่สุด คือเพลงที่ทำได้ยากที่สุด แต่เรื่องราวของ Seven Nation Army ไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่เกี่ยวข้องอะไรกับฟุตบอลครับ เช่นเดียวกับศิลปินผู้สร้างงานอย่างแจ็คไวท์และเม็กไวท์อดีตคู่สามีภรรยาจากดีทรอยต์มิชิแกน ทุกอย่างเริ่มขึ้นที่ Corner Hotel เมลเบิร์น ออสเตรเลีย เมื่อปี 2002 แจ็คหยิบกีตาร์ขึ้นมา riff เล่น ๆ ในห้องนอน จากตัวโน้ตสเปะสปะ ค่อยๆ ประกอบกันเป็นเรื่องราว และคือ riff ที่แจ็คเลือกอัดเก็บเอาไว้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนเดียวที่ชอบมันบนโลกณเวลานั้น ข่าวร่ำข่าวลือแพร่งพรายออกมาว่าหนังเจมส์บอนด์ภาคใหม่ มีความคิดจะให้ The White Stripes ทำเพลงประกอบให้ และแจ็คก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้โน้ต 7 ตัวนี้ จะเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ใช้งานในภาค Casino Royale แต่แจ็คและเม็กคงแค่ฝันไป เพราะโน้ต 7 ตัวนี้ยังคงดูดาดๆก้องแก๊งเกินไปในสายตาของผู้อื่น ฝ่ายประสานงานและค่ายแจ้งว่า White Stripes มีโอกาสสมหวังกับโปรเจกต์ภาพยนตร์สายลับ 007 น้อยมาก ด้วยเงื่อนไขยิบย่อยของการทำหนังและอุปสรรคอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาต้องก้มหน้ายอมรับความผิดหวัง พร้อมกับตัดสินใจเปลี่ยนแผน ด้วยความมั่นใจแบบไม่กลัวหน้าแหกจากไหนก็ไม่รู้ครับ พวกเขานำเอาไอ้โน้ต7ตัวง่าย ๆ นี้มาใช้เป็นเพลงเปิดหัวสตูดิโออัลบั้มที่ 4 นั่นทำให้ Eleven ถือกำเนิดขึ้นในปี 2003 และส่งให้ The White Stripes สถาปนาตัวเองขึ้นสู่ตลาดเมนสตรีมอย่างเต็มตัว กลายเป็นหนึ่งในวงร็อกที่โด่งดังที่สุดในโลกที่ยังคงถูกกล่าวขานกันตราบทุกวันนี้ บทเพลงในแบบที่ทุกคนร้องตามได้ ฝังหัวแน่น สลัดไม่ออกเหมือนดังโดนสะกดจิต Seven Nation Army เนี่ยเป็นแค่ชื่อที่แจ็คเข้าใจผิดมาตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าคือชื่อขององค์กรช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับเผยแพร่คำสอนของศาสนจักร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชื่อ Salvation Army แต่แจ็คไปเข้าใจว่ามันเป็น Seven Nation Army ครับเนื้อเพลงถูกดัดแปลงเหมือนกับที่มาของชื่อที่แจ็คตั้งไว้ มันพูดถึงใครสักคนที่กำลังโดนเพื่อนสนิทของตัวเอง นินทาลับหลังจนต้องหนีออกมา แต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปตายรัง เนื่องจากทนความเหงาข้างนอกไม่ไหว Seven Nation Army พูดถึงเรื่องนิสัย gossip การหักหลังจากคนใกล้ชิด มันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอล และวง The White Stripes ก็ช่างเป็นอเมริกันจ๋าที่เรียกฟุตบอลของคนส่วนใหญ่ว่า soccer และเรียก NFL ว่าฟุตบอลเหมือนกับคนอื่นๆในประเทศของเขา และพวกเขาก็ไม่ใช่วงจาก UK อย่าง Queen หรือว่า The Beatles ที่มี We Will Rock You We Are the Champion หรือ Hey Jude คอยขับกล่อมผู้คนในแผ่นดินของตัวเอง Seven Nation Army ถูกแต่งขึ้นมาโดยไม่มีความคิดที่จะถูกนำไปใช้ในอีเวนต์กีฬาใด ๆ มาก่อน ฉะนั้นการเดินทางของมันไปสู่สนามฟุตบอล แล้วก็กีฬาอีกสารพัดชนิด จึงสามารถพูดได้เหมือนกันว่าเป็นการเดินทางที่พิเศษกว่าเพลงอื่นๆครับ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นที่บาร์เล็กๆ แห่งหนึ่งของมิลานเมื่อปี 2003 ที่มีแฟนบอลคลับบรูซจากเบลเยียมเดินทางมาเชียร์ทีมรักของตัวเอง และเริ่มต้นร้องเพลงนี้กันดังลั่นสนั่นร้าน อันเดรส เมนโดซาคือฮีโร่ซัดประตูชัยให้ทีมชนะมิลานในวันนั้นครับ และมันได้กลายเป็นซิงเกิลฮิตของแฟนบอลคลับบรูซแบบยาวๆ สโมสรเองก็ดูจะเห็นดีเห็นงามด้วย โดยพวกเขาจะเปิด Seven Nation Army ทุกๆ ครั้งที่ทีมทำประตูได้ในแมตช์ที่บ้านตัวเอง จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ถึงกระนั้นเพลงดังของ The White Stripes ยังคงฮิตในหมู่แฟนบอลกลุ่มเล็กๆครับ จนกระทั่งหลังจากนั้นราวๆ 3 ปี คลับบรูซทีมเดิมไม่เพิ่มเติมอะไร ก็ได้โอกาสเปิดบ้านต้อนรับ RS Roma ในศึกยูฟ่าคัพ 2006 ที่ทัพหมาป่าเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ ผลก็คือแฟนบอลกลุ่มอุลตราของจาโลรอสซี่ที่ต้องอดทนฟังแฟนๆเบลเยียนร้องเพลงนี้กันกระหึ่มก่อนเริ่มเกม จัดการตอกกลับไปแบบแสบๆคันๆ ด้วยการร้องตะโกนตัวโน้ต 7 ตัวของเพลงนี้ กลับไปเป็นการเอาคืนหลังจบ 90 นาทีครับ แฟนบอลโรม่าเปล่งทำนองเพลงนี้ออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ แขนข้างหนึ่งหนีบขวดเบียร์ขณะที่อีกข้างส่งภาษามือรับส่งกับสำเนียงภาษาตามสไตล์อิตาเลียนชน ที่กระดกลิ้นรอเรือกันรัวแบบไม่ยั้งครับ นั่นทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แฟนบอลโรม่าก็นำเอาทำนองสนุกครื้นเครงนี้ กลับไปร้องรำทำเพลงต่อในเกาโชเซเรอาก่อนจะค่อยๆเริ่มแผ่กระจายกลายเป็นเพลงฮิตติดหูคนทั้งประเทศ และกว่าจะรู้ตัวอีกที Seven Nation Army ก็กลายเป็นเพลงโปรดของดินแดนรองเท้าบูทและกลายเป็นเพลงประจำทัพอาซูรีอย่างไม่เป็นทางการในศึกเวิลด์คัพ 2006 ที่พวกเขาผงาดขึ้นครองแชมป์และถูกร้องกันดังลั่นสนั่นประเทศในตอนที่พวกเขาคว้าแชมป์โลก ควบคู่กับเพลงฮิตอื่นๆของพวกเขาเอง เพลงของ The White Stripes ค่อยๆ กลายเป็นเพลงที่แฟนบอลต้องร้องตามธรรมเนียมปฏิบัติในเกือบทุกๆ อีเวนต์กีฬาครับ และเป็นเพลงที่ต้องถูกใช้เปิดก่อนเริ่มเกมการแข่งขันทุกๆ สนามอย่างไม่เป็นทางการในศึก World Cup 2018 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครหยุดกระแส fever ของ Seven Nation Army ในวงการกีฬาได้อีก เนื้อเพลงของพวกเขาถูกปรับเปลี่ยนไปตามความพอใจของแฟนบอลไล่ตั้งแต่สกอตแลนด์ รัสเซีย สวีเดน เรื่อยมาจนถึงในวงการอื่นๆ อย่าง NFL NBA หรือแม้กระทั่ง WWE ครับ วงการาจโทนสีขาวดำแดงกลายเป็นวงร็อกระดับโลก โดยในระหว่างนั้นแจ็คไวท์ก็ถูกดึงเข้าไปทำเพลงประกอบหนัง 007 จนได้ โดยเกิดขึ้นในภาค Quantum of Solace เมื่อปี 2008 หลังจากที่เคยผิดหวังกับการถูกเมินใน Casino Royale เมื่อ 5 ปีก่อนครับ เพลงนั้นมีชื่อว่า Another Way to Die ที่เขา featuring กับ Alicia Keys ซึ่งได้รับการยกย่องว่าคือหนึ่งในเพลงประกอบหนังเจมส์บอนด์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดเกิดขึ้นได้ก็เพราะจุดเริ่มต้นของ Seven Nation Army นั่นเอง มันเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ถูกวางแผนไว้ครับ แต่แจ็คกับเม็กก็ยินดีน้อมรับมันไว้ เช่นเดียวกับแฟนบอลทั่วทั้งโลกที่จะเปล่งเสียงร้องเพลงนี้ในวงการกีฬาต่อไปอีกนานแสนนาน และสำหรับผลตอบแทนของการเชื่อมั่นในโน้ต 7 ตัว ในวันที่ไม่มีใครเชื่อพวกเขาสักคน ริฟที่หลายๆคนบอกว่าง่ายเกินไป ดูดัดดาดเกินไป สำหรับวงอินดี้การาจร็อกที่อยู่ห่างจาก soccer ทวีปยุโรปมาไกลเกือบๆ 5,000 ไมล์ นั่นย่อมเป็นการเดินทางที่ไม่เลวเลยทีเดียวครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ เราออกข้างทาง sideway กันนิดหน่อย ไปแตะเรื่องดนตรีกันบ้าง ใครที่ชอบเพลงแนว garage rock หรือว่าชอบ The White Stripes เนี่ย ผมหวังว่าทุกคนจะรู้สึกถูกใจนะครับ ติชมรายการกันได้ผ่านทางช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาเนี่ย เป็นการรวบรวมจากในอินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดผิดถูกประการใด ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ฝาก subscribe กดกระดิ่งคอยติดตามช่อง YouTube ของผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเรามาเจอกันเหมือนเดิม ส่วนจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามได้ใน That Football That Moment วันนี้ผมยอดธนวุฒิเทพาสินนายพิยานะครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ